กลางแสงจันทร์คืน เราเคยสัญญา กันไว้ ขอให้เธอ เป็นจันทร์ ส่องนำทางให้ฉัน วันที่เราห่างไกลหัวใจ ยังห่วงไม่เคยจะห่าง คืนที่เราห่างไกล หัวใจ อ้างว่างฉันมีเพียงเธอ ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้ อยากรู้เธอเป็นอย่างไรสบายดีอยู่หรือเปล่า ก็มันคิดถึงเธอบอกผ่านคืนที่เงียบเหงาฝากท้องฟ้าและดวงดาวโอบกอดเธอฉันที สวัสดีในยามค่ำคืนครับทุกคน ถือว่าเป็นตู้เพลงวันนี้ขอเพลงกันเข้ามาได้ครับ เล่นได้เล่นไม่ได้ลองหนึ่งท่อนครับ ฝนตกไหมอ่ะ ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แต่ ไม่ตั้งใจ เท่านั้นเฮ้ย เพื่อนอาร์โมริโอมา สวัสดีอาร์โมริโอสวัสดีครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์เพื่อน แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า หากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา ขอบคุณครับ หิวใจ เอ้ยไม่ใช่ โอ้กอด โอ้ โอบกอดตัวเองไว้อย่าแตกสลายเพราะ โอบกอดตัวเองไว้อย่าแตกสลายเพราะใครอีกเลยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ให้ใครมารักเราแค่มันเฉยอย่าใส่ใจอะไรอะไรที่ทำร้ายตัวเธอ ร้องได้แค่นี้ เพลงอะไรอ่ะ ฝนตกอีกนู้น ไปสวดมนต์เข้านอนก่อนนะ จบ <laughs> เจฮอนด้าวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆ donate นะครับ ในจุกไทยแลนด์ ในห้อง room ที่ ช่วยกัน ส่งของรางวัลด้วยแล้วก็ช่วยกันเข้าไปรับชมวันนี้ยอดชมอยู่ 12,000 up เลยนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ ที่ผลักดันแล้วก็เป็นสะพานให้น้องเสมอเลยทุกๆการเข้าชิงทุกๆการประกวดเป็นกำลังใจให้น้อง ทั้งนุกปายแล้วก็ทุกคนในบ้านสิงห์เลยขอบคุณมากๆนะครับ1 บวก 1เป็นเท่าไหร่ นอร์เวย์พึ่ง 2 ทุ่ม ไทยแลนด์ตี 2แล้วครับ อุ้ยสวัสดีครับดีเจฮอนด้า พรุ่งนี้เวลา 19:30 พบกันได้ที่จุกใช่พบกันได้ที่จุกนะครับ มาร่วมสร้างความสนุกด้วยกันถือว่า ในช่วงกักตัว ของพวกเราชาวบ้านสิงห์แล้วก็มี ของพี่ PFC นะครับไป สามารถไปสร้างความสนุกสร้างรอยยิ้มได้ที่จุกไทยแลนด์ 1 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนะครับแต่ถ้าใครที่เวลาอาจจะไม่ตรงหรือว่าเวลาอาจจะไม่สะดวกก็จะเป็นเวลา 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มเราจะมาร่วมอยู่เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆดีเจทุกคนแล้วก็ ให้กับนุกปายถือว่าช่วยผลักดันน้องได้ไปเดินพรมเขียวนะครับเป็นอีกหนึ่งความฝันอยากไปเจอพี่กิตทีวินดาวด้วยครับ ซิดนีย์ 6 โมงเช้านะครับอรุณสวัสดิ์ ชาวอเมริโกสกุลกันเนาะก็ส่งกำลังใจให้กัน นะครับ เพราะว่ากักตัวก็ถือว่า ไม่ได้ กินข้าวด้วยกันก็เลยว่าวันนี้เรากินข้าวทุกคนก็กินข้าว เราก็กินข้าวร่วมกัน ให้กำลังใจกันใช่ครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับโรคนี้ตามจริงตั้งแต่ปลายเป็นรอบแรกรอบครั้งแรกเลยครั้งที่ ตอนที่ติดตอนนั้นนะครับก็เป็นโรคเป็นเขาเรียกว่าไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นครับแต่ถามว่าเรา save ตัวเองไหมเราก็ save ตัวเองที่สุดแต่ มันเป็นเรื่องที่เราห้ามไม่ได้เราก็เลยติด แต่เราจะอยู่กับมันยังไงมากกว่าเราก็ ใช้ชีวิตยังไงพอหลังจากนั้นมาเราก็ใช้ชีวิตระวังมากขึ้น อ้วนต้องได้ไปหาพี่กิตขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตด้วย ทั้ง เขาเรียกอะไร of the year of the year จำได้แค่คำว่า of the year ที่โหวตให้ทั้งนุกแล้วก็ปายนะครับ ขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าปายก็เข้าไป คือเราก็ส่งของรางวัลให้คู่หมดไปแล้ว เราก็ว่า ในจูเขาส่งให้ได้วันละ10ใช่ไหมเราก็ส่งให้ตัวเองวันละ10วันละ10วันละ10ทุกวันเหมือนกัน อยากให้หนูได้ไปเจอพี่กิตอยากมีโอกาสสักหนึ่งรอบไปเจอพี่กิตเช่นเดียวกันเห็นพี่กิตไปงานคอนเสิร์ตเราก็อยากขโมยไปดูอยู่แอบไปดูถ้าวันหนึ่งทุกคนไปคอนเสิร์ตพี่กิตแล้วเจอปายปายโออยู่ตรงโซนหน้าเวทีทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ <laughs> คุณคือแรงบันดาลใจในการทำงาน ทีแรกเรามีโปรเจกต์ที่จะทำในวันเกิดนะครับ คือการเขียนหนังสือสักหนึ่งเล่ม แต่การเขียนหนังสือเป็น เคยนั่งเขียนอยู่เป็นหัวข้อเป็นไดเรกหัวข้อขึ้นมา แต่มันเป็นอะไรที่ เราจะไม่สามารถเขียนได้ภายในเดือนเดียว เขียนได้ภายใน2 เดือน แต่มันเป็น สิ่งที่เราเจอมาในแต่ละวันมากกว่า แล้วเราก็จะหยิบยกมันขึ้นมาใส่หนังสือแต่ละเล่ม อยากไปดูพี่กิต อาจจะมีสักคอนเสิร์ตมั้ง อยากเจอพี่กิตแบบว่า สวัสดีครับพี่กิตผมป๊ายปายด้วยครับ พี่อาจจะไม่รู้จักปายหรอกแต่ปายรู้จักพี่นะครับ ชื่นชอบทุกอย่างเลย ไอ้ตรงทางเข้าของ สิ่งและคอร์ดไวจาบอ่ะ อันนี้ผมขอโทษนะครับผมขอโทษเพราะว่าวันนั้นปายไปดูนิทรรศการพิกิตมา แล้ว ของรถฉันบินไม่ได้มันมีแสงไฟที่มันแทงออกมาแล้วก็ว่า ลองประยุกต์ใช้ได้ไหม ในการที่เราเอาเครื่องฉายสมัยเก่า แล้วเอา LED แทรกเข้าไปมันจะเป็น balance กัน มันจะเป็น balance กันแบบว่าเหมือน time machine ย้อนเวลาเข้าไปให้ทุกคนย้อนเวลาเข้าไป ก็ ถือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์วันนั้นที่เราได้เป็นชื่นชมนิทรรศการของพี่กิต เราก็ลองมาใช้ดูมันก็ใช้ได้ แต่ทุกคนอาจจะได้ถ่ายไม่หมดทุกเขาเรียกทุกกราฟิกที่เราเตรียมไว้มีกราฟิก CNP สิงห์เรคคอร์ดแล้วก็มีกราฟิกทุ่งดอกไม้มีอะไรเยอะแยะเลยโอ้เตรียมไปในวันนั้น โอ้ชงเก้เป็นคนจัดเตรียมกราฟิกในล็อกนั้น <laughs> เราตอนนั้นแหละ รู้จักไปแต่ไปไม่รู้จักใช่ ไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอแต่ถ้าเราไม่ได้มาเจอกัน 80% เราจะได้รู้จักกัน อาจจะไม่ได้รู้จักกันผ่านทางหน้าจอแต่เราจะรู้จักกันผ่านทางความรู้สึกทั้งสองคน <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่จะเขียนฮะ ไหนๆก็ขอเลย มีทวิตเตอร์แลกโหวตกับด้อมใหญ่อยู่ค่ะที่สามารถ อ๋อทวิตเตอร์คือ แลกโหวตกับด้อมใหญ่คืออะไรอะ แลกโหวตเหรอเป็นโหวตกันในด้อมใหญ่เหรอครับ ยังไงเดี๋ยวผมเข้าไป เสพในทวิตเตอร์แล้วกันนะครับ เมื่อกี้พูดถึงไหนเราลืมละ ที่จริงหนึ่งในหัวข้อในหนังสือที่ไว้จะทำก็คือ ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น มันเป็นคำที่ เราสัมผัสมาแล้วกับตัวเองว่า ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามมันก็อยู่ที่นั่นจริงๆเราเคย ทำงานข้างหลัง ทำไม่รู้ว่าจุดหมายมันคืออะไรทำไม่รู้ว่าวันนี้มันจะเสร็จตอนไหน ทำมองไปก็เหมือนว่า เราพยายามอยู่ตรงนี้แต่ความพยายามเราก็เหมือนอยู่แค่ตรงนี้ แต่โดยรวมที่สุดแล้ว ทุกๆย่างก้าวทุกๆการที่เราได้ลงมือทำก็คือการที่เราได้พยายามลงไปแล้วอันนี้คือ หนึ่งหน้ากระดาษที่ไปจะเขียนในหนังสือที่ ไปวาดไว้ แต่ ก็ได้แค่ล่างมันก็ได้แค่หน้าเดียวเพราะว่าไปพยายามเขียนเขียนเขียนให้ได้เยอะ มันก็ได้ หนังสือเป็นอะไรที่โอ้โหสุดยอดของความท้าทาย เหมือนความพยายามที่พี่แอบไปขอนแก่น <laughs> ใช่ ด้วยความพยายามมันจะมีขีดเส้นกั้นเสมอระหว่างว่า ถ้าเราพยายามเราจะได้ก้าวข้ามผ่านไปอยู่ อาจจะก้าวข้ามไปได้ไม่สุดแต่เราก็ได้ก้าวข้ามผ่านไปแล้วกับที่ก้าวผ่านไปได้แล้วก็ได้ไปเจอความสำเร็จนั้น อยากเจอตัวจริงมีโอกาสมาเจอกันนะครับเพราะว่า ตารางคิวปลายเดือนนี้เราจะลงใต้กันทั้งหมดเลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับอุดหนุนบัตร มันมีบัตรหน้าจอแล้วก็บัตรหน้าเวทีนะครับ ประเดิมงานแรกที่งานปรานบุรีนะครับ ใช่วันที่25ถ้าไปจำไม่ผิด25นะครับ1 ปีก็รอหนังสือ ขอบคุณครับ ทุกครั้งที่เข้าไลฟ์ทำให้หนูสบายใจมากๆ25ของวันรวม26ของนุกปายแล้วก็มีพี่ๆชาวบ้านสิงห์อีกเยอะแยะเลยนะครับเพราะว่าที่ถามที่ว่า25เพราะอะไรเพราะโจทวัชชัยพาบอกว่า พี่ ไปพร้อมกันทั้งหมดเลยดีไหมพี่ที่คุยกันในกลุ่มมิโคไปพร้อมกันเลยทั้งหมดเลยดีไหม เดินทางพร้อมกันมันสนุกดีนะ วันสีหลอกให้เอาไปก่อนอ่ะ <laughs> อยากเจอจะขอหัวหน้าเวทีสักครั้งถ้าผมเจอผมจะเดินไปเลย 26 นี้เราจะได้เจอกันนะครับทุกคนที่ ปรานบุรีเขา300 ยอดไหมถ้าพอผมจำไม่ผิดเพราะว่ารอบที่แล้วเราไปที่300 ยอดติดริมทะเลเลยบรรยากาศดีมากเดี๋ยวจะ นำเพลงไป เราก่อนเรานำเพลง แพ้ใจไปใช่ไหมถ้าจะจำไม่ผิด ใช่แม่แอบไปดูวัดเพราะว่า ตอนนั้นน่ะมันจะมีเรื่องที่มันบอกว่า ปลายเป็นสวอปมาจากโรงพยาบาล2 รอบนะครับทุกคนตั้งแต่วันที่13ปลายไปแล้วไปสวอปแล้วแล้วคราวนี้ผลบอกว่า หมอบอกว่าผลมันก้ำกึ่งมันยัง บอกไม่ได้ว่ามันเป็นเชื้อตัวเก่าหรือเป็นเชื้อตัวใหม่หรือว่าเป็นเชื้ออะไรที่อยู่ในร่างกายหรือว่ามันแอบเราอยู่หมอก็เลย ด้วยความไม่แน่ใจหมอเลยว่าเดี๋ยวหมอขอสวอปอีกหนึ่งรอบก็ไปสวอปแล้วคราวนี้พบว่ามันเป็นเชื้อที่มันอยู่ในตัวเราแต่มันเป็นเชื้อร่างกายแล้ว ในร่างกายแต่มันเป็นเชื้อที่นิดเดียว แล้วก็หมอก็มันเป็นเชื้อตัวเก่า ที่อยู่ในร่างกายเรา ก็เลยว่าแต่มันไม่สามารถแพร่ได้ครับ ครบรอบ1 ปีแล้วที่เราไม่ได้เจอกันถ้าวันนี้ในอดีตเราอยู่ที่ เขาเรียกว่าเชียงใหม่อ่ะหอพักขึ้นดอยครับผมใช่ไหม ก็เลยได้กลับ แต่ตามจริงวันนี้ไป ATK ตัวเองเหมือนกัน ไหนละผล ATK นี่ ATK ตอนตีหนึ่งที่แล้วเมื่อกี้มันก็ขึ้นขีดเดียวเหมือนเดิม แต่เพื่อความสบายใจเราอยากไปตรวจแบบละเอียดอะครับทุกคนตรวจแบบละเอียดเพื่อถามว่าตัว มันเป็นใจเรามัน เวลาเราตรวจแบบไม่ละเอียดมันใจมันก็แป้วไปเหมือนกันเราก็ไปตรวจแบบละเอียด ปรากฏว่ามันก็พบซากเชื้อในตัวเราอยู่ ใช่ครับ พอมาขึ้นดอยคิดถึงมากๆเราเจอกันที่เชียงใหม่ได้เสมอครับ ก็ น่าจะเริ่มออนทัวร์กันแล้วนะครับ ผมยาวเร็วมากใช่แต่ปายเป็นคนที่ติดสระผมทุกวันแล้วตั้งแต่ทำสีมาคือตั้งแต่ก่อนทำสีที่อยู่สีดำตลอดคือไม่ค่อยได้นวดผมตั้งแต่ทำสีมาได้นวดผมทุกวันผมมันก็จะเป็นรีบๆเป็นแฟบๆหน่อย เปิดเพลงดีกว่า ตอนนี้ ตบก่อนแล้วกันเนาะ
ใครอีกเลยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลง ให้ใครมารักเราแค่มันใช่อย่าใส่ใจอะไรอะไรที่ทำร้ายตัวเธอ
แต่มีตรงนี้ที่เราแอบตัดเองเห็นไหมมันเล่นแหว่งๆเนี่ยเห็นไหม ตรงข้างบนเนี่ย เพราะว่ามีลิขสิทธิ์หรือ ถ้าติดลิขสิทธิ์ก็โอเคเลย <laughs> ล้อเล่น อาจจะไม่ติดหรอกเปิดเพลงเดียวครับ
แต่เธอลองเปิดหัวใจให้ตัวเองได้พักผ่อน
ก็เป็นกำลังใจทุกคนเป็นกำลังใจให้
หัวใจลงลอยไป
ว่าเหนื่อยไม่ว่าท้ออะไรก็สู้ๆครับ
ลมและทะเลที่คอยปลอบเธอเอาไว้วันพรุ่งนี้ก็เริ่มใหม่
ความรักของพี่ๆจะโอบกอดไว้เสมอ ตั้งแต่ อยู่กับพี่ๆมาตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้ว ไม่ว่าจะเกิดดราม่าสักร้อยพันดราม่าทุกคนก็โอบกอด ไว้เสมอไม่ว่าเจอเรื่องที่หนักแค่ไหน
เป็นต้องเปลี่ยนแปลง ให้ใครมารักเราแค่มันใช่อย่าใส่ใจอะไรอะไรที่ทำร้ายตัวเธ
จงใช้ชีวิตไป ใช้ชีวิตในสิ่งที่เราอยากจะเป็น ให้รู้ไว้ว่าชีวิตวัยรุ่นของเราอะ เราอยากทำอะไรตอนนี้เราก็ทำไปเลย เรามี โอกาสอยู่แค่ครั้งเดียวเรามีวัย25อยู่แค่ครั้งเดียว เราสามารถทำมัน ในสิ่งที่เราอยากจะทำได้ ไม่ต้องกลัว ว่ามันจะโดน อะไรไปบ้างขอแค่ให้ ทำตามในสิ่งที่เราอยากจะทำ เพราะว่า ผมเชื่อว่ารอยยิ้มบนใบหน้าจะมีความสุขทุกครั้งที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบ ใช่ไม่พูดให้ดังแต่ต้องทำให้ดู เพราะว่า ตั้งแต่สมัยเราเรียนมหาลัยหรือเราเรียน มัธยมมา เราทำงานสมูอยู่แล้ว เราจะเป็นคนไม่ค่อยพูด แต่เราเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกทุกคนเลยนะปายเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกทุกคนว่าทุกคนจะรู้สึกยังไง แต่เราก็มองออกว่าแบบนี้สมควรเป็นแบบนี้แบบนี้สมควรเป็นแบบนี้ เราก็เลย ต้องทำลองทำ ทุกๆอย่างทำให้เขาดูไม่ต้องพูด
จากวันนั้น
มากมาย
จากฉัน
แต่เราต้องทำให้เขาเห็น
อยู่ที่ไหน
จาก阿拉斯ก้าสวัสดีครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนกับหำหวานทุกๆคน ไปอยู่กับหำหวานมาประมาณปีหนึ่ง ไปอยู่กับมันมายังไม่คิดว่า
ขอสบตา
มันจะมาถึงวันนี้เลยด้วยซ้ำ
ที่เธอไป
มันเคยน้อยใจในโชคชะตาเคยน้อยใจในทุกอย่างแกปเปอร์เคยไปร้องเพลงเปิดหมวกกับออฟอภิสร
เธอรู้ใช่ไหม
นุธนดลเคยไปงาน เดี่ยวงานแรกตั้งแต่วันก้าวแรกที่เพื่อนๆมีงาน จนถึงวันนี้ทุกอย่าง มันเดินไปได้ สวยงาม คุ้มค่ากับความตั้งใจเพื่อนๆทุกคนเลย
กันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า หากเราได้เจอกันอีกสักครั้ง
ใช่
กอดเธอไว้ให้อุ่นเหมือนเก่า ให้คำว่าเรายังคงเหมือนเดิ ไม่เคยจางหายไปเหมือนน้ำไม่เคยจางหาย
เป็นกำลังใจให้ทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ อันที่จริง
จางหายแม้นานเท่าไรฉัน
วันนี้ก็มีเรื่องตื่นเต้นตั้งแต่เช้าตั้งแต่รู้ผลว่ามันก็เหลือแค่ซากแต่มันไม่เป็นไรแต่มัน ยังมีซากในตัวเราคิดว่าเรา หอบเหนื่อยเพราะเราเล่น คอนเสิร์ตหนักเกินคอนเสิร์ตแบบว่ากระโดดเยอะเกินไปอะไรแต่มันเป็นเอฟเฟกต์ในตัว
ไม่เคยหายไป เธอเคยลองนึกถึงมันบ้างไหม
คุณเก่งมากสู้ต่อไปนะ ค่ะ วันนี้ติดการ์ตูนวันนี้นอนดูการ์ตูนเรื่อง ที่มันติดในลำดับ Netflix อะครับที่ เด็กอายุ4 ขวบไปอยู่หอคนเดียวแล้วฝึกตัวเองให้เข้มแข็ง ไปว่าโอ้ ถ้าเราเป็นแบบนี้ตอน4 ขวบเราก็คงดีอะไรแบบนี้ ขอบคุณโลกที่เหวี่ยงให้รู้จักไป ขอบคุณโลกที่เหวี่ยงให้ไปได้รู้จักทุกคนเช่นเดียวกันเลย <laughs> เข้าใจ ระวังลองโควิดใช่แต่คุณหมอ ก็บอกไว้อยู่แต่ อาการมันไม่ค่อยคล้ายกันเพราะตอนนี้ไปไม่มีอาการอะไรเลยครับ อยากมีรอยสักไหม ถามว่าอยากมีไหมเคยอยากมีแต่ เคยอยากมีตรงต้นคอแต่เขาว่ามันเจ็บมากเราไม่กล้าสู้ ทุกวันนี้หนูเก่งขึ้นอยู่ ก็ จะพยายาม active ตัวเองต่อไปเรื่อยๆ active ตัวเองในทุกๆวันครับ แล้วก็ขอบ